สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ท่านจะได้พับกบพบกับผัดกบ กบเสร็จสรรพเรียบร้อย ต่อมาเป็นการเก็บผัก ผักกะเพราก็เป็นผักสวนครัวของเราเองครับ เก็บผักของเราได้สี่ห้ายอด ไม่พอครับ ไปเก็บเอาของชาวบ้านข้างบ้านอีกสี่ห้ายอด หลกควักๆ เอาเลย เก็บเอาโลดบักหล่า แม่บ่แพงดอก ผักเกิดเองตามธรรมชาติ ขอบคุณครับ ผมจะเมือผัดกบแล้วครับแม่ เก็บแล้วกลับบ้านไปผัดกบกันต่อเลยครับ โอ้ แต่ว่าผักเราก็งามอีหลีเด้อพุ้นนะ เว้ย เกิดขนาดเกิดเองเลยนี่ ทุกอย่างใส่ถาดใส่จานวาง พึบ เรียบร้อยครับผม ส่วนประกอบผักเฮาสมุนไพรก็คือตามภาพเห็นนี่แหละครับ ส่วนประกอบอื่นๆ ที่ต้องตำเข้ากันก็คือมีกระเทียม พริกแห้ง ตะไคร้ เบิ่งเอาเด้อครับผม ผมก็เว้าบ่ทันคือกัน จักแม่นมีหยังแหน่ ตำตำตำใส่กัน มุ่นเอเล่ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ ตำทุกอย่างมุ่นเอเล่เรียบร้อย กบที่ฟักไว้เฮาก็เอามาคนใส่กับแป้งทอดกรอบนะครับ คนแป้งเรียบร้อย ตั้งกระทะ เตรียมทอดกบครับ เอากบขึ้นทอด ทอดให้กรอบๆ กรอบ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 แบบยำครบครบกระดูกกินได้เบิดพุ้นนะ มันจั่งกรอบ มันจั่งบ่แอะแหละยามผัดแล้วนะ คันแม่นบ่กรอบ บ่ทอดบ่กรอบ ผัดแล้วมันสิเป็นแหลวแอะแหละหั้นนะ เข้าใจบ่ รู้จักบ่คำว่าแหลวแอะแหละ รู้จักไหม แหลวแอะแหละ ไม่ใช่แหลวกินไก่นะ ทอดแล้วถ้าบ่ไหม้ก่อนก็ออกมาก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไป เครื่องที่เฮาตำไว้ก็มาผัดใส่กับน้ำมันเล็กน้อย ผัดผัดเจียวเจียวเจียว หอมจักหน่อย เอากบลงบาดนี้ กบที่เฮาทอดไว้นั่นแหละครับ เอามาลงในกระทะ ผัดผัดผัด คลุกเคล้าเข้ากัน มนุษย์มนุษย์มนุษย์ คนคนคนให้มันเข้ากัน เข้ากันแล้วเฮาก็นำกระชาย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน แล้วก็มนุษย์มนุษย์เข้ากันเหมือนเดิม ต่อไปก็ต้องเป็นการปรุง ชูรส น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม ใส่ตามอำเภอใจเลยครับ ไผมักอันใดใส่หยัง ไผคิดว่าใส่หยังแล้วมันแซ่บ ใส่ลงไป แต่ว่าผมนี่เอาใส่ปากจั่งสิแซ่บ เอาใส่ซอสหอย ใส่ลงไป พอแล้ว บ่ต้องใส่หลาย มันสิเค็ม ใส่แล้วก็คนใส่กันอีกครับ มนุษย์มนุษย์มนุษย์ คนคนลงไป ว้า สีสันเริ่มมาแน่ละ เหล้าขาวจักเป๊กหนึ่งเด้เนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกครับผม หม่องนี้ละทีเด็ดมันอยู่หม่องนี้ละ หม่องแซ่บมันอยู่หม่องนี้ เพิ่มสีสันเล็กน้อยด้วยพริกซอย แล้วก็ใบกะเพราสิ่งสุดท้ายครับผม ใส่ผักกะเพราลงไปแล้วก็คน นี่น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ที่จะพร้อมทานแล้วนะครับ แต่มื้อนี้มีพิเศษก็คือพริกทอดกับใบกะเพราทอดนะครับ ใบกะเพราทอดนี่มันก็สิกรอบ ยำกรอบกรอบกรอบไปเลย อย่างเสร็จสรรพ เตรียมขึ้นโต๊ะรับประทาน เทใส่จานอันใหญ่ๆ วึบลงไป เว้ย สีว่ะ โอ้ย อายทวนๆ ซดฮ้อนๆ กินข้าวกับเหนียวกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ สิแซ่บคัก แซ่บบ่แซ่บก็เดี๋ยวสิลองกินให้เบิ่งนะครับ ได้ข้าวมาแล้ว ข้าวหุงแล้วใหม่ๆ ตักใส่ซิม อันนี้เอิ้นว่าส่ำซิมซื่อๆ ซิมซื่อๆ กินหลายบ่ได้ เพิ่นสิกินนำอยู่หลายคนอยู่ อ้ำก่อนจักคำ อ้ำ เอ้ย ส่ำนี้ล่ะ กินก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยครับผม
อร่อยไหม ฝีมือเมีย
ใครบ่ทันติดตามก็ติดตามได้เลยครับ
คำนี้เนาะ พอแล้ว พอแล้ว